สวัสดีครับนานาทุกท่านครับ พบกับ การตกปลาสปิวชิงหลิวนะครับ อี พี นี้จะเป็น อี พี แรกครับ นะครับ มาดูบรรยากาศกัน การตกปลา ครับนาเต้ย
ครับผม
นี่ครับ
อยากนอนครับ
ยินดีต้อนรับ นานาทุกท่านครับ เราอยู่ที่ส.นาปลาฟิชชิ่งปาร์คครับ
ร้อนนะปะ
ครับ ตอนนี้น่าจะประมาณห้าสิบหกสิบคนละมาถึงบ่อ อีกสักหน่อยก็เริ่มตกกันแล้ว ครับ ฮะ ขั้นตอนแรกนะครับ <coughs> อ่าตั้ง ไม่ตายครับไม่ตาย ก็เขย่าให้ทรายจมนะครับ แล้วก็ทุ่นพอแล้วพอแล้ว ทุ่นก็จะ เหลือปิ่มๆนะครับเรายังไม่ต้องผูกเบ็ดนะ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ เราค่อยมาเลื่อนหาระดับน้ำครับ นะครับ อันนี้หาระดับน้ำนะครับ แล้วก็เขย่าสายให้จมครับ โอเค นี่น่าจะได้นะใช่ไหม
หนึ่งข้อ
หนึ่งข้ออันนี้อันนี้หาระดับน้ำไว้หนึ่งข้อครับ
ถ้ามันล้ำเกินแล้วก็
ครับมาเริ่มลุยกันได้เลยครับ
ลบลง
ครับวันนี้เราก็ใช้เป็นดงเบ็ด ดงเล็กๆนะครับศูนย์ห้า นะครับ ผูกสองดวง ป้าเหมาแล้วก็ วิธีการก็เกี่ยวชิ้นครับ เกี่ยวชิ้นแล้วก็ เอาเหยื่อ หุ้มครับ ครับเล่นเป็นไม้ตายนะวันนี้ ครับเนี่ยเกี่ยวชิ้นอย่างนี้ก่อน แล้วก็ถีบเหยื่อ กดปุ๊บ อย่างนี้ นี่ เสร็จปุ๊บเราก็ถอยได้เลยนะครับ
ยังยัง
ยังยังเขายังไม่เริ่มโอเคนี่แหละวิธีการ
ยังไม่ ยัง
ตั้งอยู่ มาหนึ่งตัวแล้ว นี่นะครับ ได้มาอีกหนึ่งตัวนวลจันทร์เล็กๆ ตัวเล็กๆ กินเร็วมาก ลุยกันต่อ
เจ้าของมาถือซ้ำ
เอาละ
พยาดอกพี่สาวถือกับซ้ำถือกันละ
จบเกมแล้วครับวันนี้ สุดยอด
ดีใจนะเพื่อน
นวลจันทร์ล้วนๆเลย ฝูงกันโอ้ยเขาฝูง ไปเมื่อ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอา
คอกนวลจันทร์
เปิด
ครอกนวลจันทร์
โอเคครับ เอาถ่ายวิดีโอลงไว้หน่อยเด้อ
เมื่อ